จ้า
สวัสดีครับ มาพบกับแม่อีกเช่นเคย
สิมาเฮ็ดน้ำตกเสือร้องไห้
มื้อนี้แม่สิเฮ็ดน้ำตกเสือร้องไห้ครับ นี่ เนื้อเสือร้องไห้ที่แม่ย่างมาแล้ว
ย่างใส่เกลือล่ะ
ย่างใส่เกลือครับ ออกมันๆครับ ออกติดมันเนาะเฮ้ยเนาะ
อันนี้บ่ได้ย่างดาดกระทะ
โอ้โห สวยงามครับ ออกติดมันมัน เพราะว่า เนื้อเสือร้องไห้นี่มันสิน้ำมันแตกในปากเนาะเฮ้ยเนาะกรุบกรุบแม่นบ่ นี่ พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แม่สิกล้อย เอ้ยแม่สิ
น้ำตก
น้ำตกเฮ็ดน้ำตกครับพี่น้อง สีสันหน้าตาเอาสิออกติดมันนิดนึง เดี๋ยวแม่ก็หั่นไปก่อนนะครับ จ้า หลังจากที่แม่ หั่นเรียบร้อยแล้วแม่ก็มาหั่นผัก ผักมีหยังแหน่เฮ้ย
นี่ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักหอมใบเลื่อยนี่ผักหอมเปรย์บ้านเรา
จ้า หอมชีพ
ผักชีฝรั่งนั่นล่ะ
จ้า
แต่เฮาบ้านเฮาเอิ้นผักหอมใบเลื่อย
แล้วก็ ใบมะกรูดเนาะ เครื่องก็มีพริกผงข้าวคั่ว น้ำปลาชูรสครับ
นาว
บักนาว
ใบมะกรูดจักหน่อย
ใส่ใบมะกรูดครับ เพื่อความหอม เบิ่งชัดๆเลยพี่น้อง อากาศร้อนฝนก็บ่ตก หม้องเราเฮ็ดงานคือตกดีตายมันแท้มันเนาะ
เนาะ
กลับมาบ้านโอ้ฝนก็บ่ตกร้อนว่าซั่นพี่น้อง เหี่ยแตกเหี่ยแตน ถ้าบ้านเราเขาเจ้าก็ว่าโตแล้งมันหลายแล้วแถวนี้นี่เนาะ จักผู้ใดล่ะเป็นโตแล้ง สิแม่นเจ้าของก็บ่คือ <laughs> ออกไปทั่ว นะครับ แม่ก็ใส่มะนาว ถ้าผู้ใดมักขมก็ใส่นี่
แต่มื้อนี้
ใส่ดีก็ได้
ใส่บักนาว
มักแบบออกขมๆแต่ว่าผมไม่ดีแต่ว่าผมไม่อยากใส่ สิก้อยบักนาวดอกออกสมๆเนาะโอ้ยสิ น้ำตกบักนาว
น้ำตก น้ำตกเปรี้ยว
น้ำตกเปรี้ยว ถ้าอยากใส่ขมก็ได้นะครับ แล้วแต่ความมักของพี่น้อง
ใส่เลยข้าวคั่วเฮา
ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง
เออ
พริกผง เดี๋ยวแต่
บ่มัก
บ่มักเผ็ดก็ใส่หลาย
ผงนัว
ผงนัวใส่หลายก็แซ่บหลาย
ใส่น้ำปลานิดนึงเพราะว่า
ใส่น้ำปลานิดนึง
อ้วนย่างใส่นั่นแหละ
จ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่นะครับ ออกแห้งๆเด้อครับเด้อพี่น้อง
มันออกแห้งๆตัวก้อยบ้านเฮาบ่
เอิ้นก้อยก็ได้เอิ้นน้ำตกก็ได้ก็แล้วแต่พี่น้อง
บ้านเฮาก็เอิ้นก้อยนั่นล่ะเออย่างแล้วก็มาก้อย
น้ำตกมันต้องมีน้ำนิดนึง ก็แล้วแต่ละครับสิเอิ้นหยังก็ แล้วแต่พี่น้องสิเอิ้น
ก้อยเสือร้องไห้แล้วก็
ฮะ
น้ำตกหรือก้อยก็ได้แล้วแต่
แต่น้ำตกมันมีน้ำนิดนึงเฮ้ย
เออ
อันนี้ก้อยแล้วกันเนาะ
เออ
ชิมเมืองพี่น้อง กรุบกรุบขาดหยังบ่ขาดเปรี้ยวขาด
บ่ขาด
บ่ขาดก็
พอดี
ใส่จานเลยเฮ้ยกินข้าวกัน โอ้โห
ก้อยเสือร้องไห้
ก้อยก้อยก้อยนะครับพี่น้องตั้งชื่อว่าก้อยก้อยเสือร้องไห้เนี่ย
เสิร์ฟตรงนี้
เสิร์ฟกับ ผักกระเดากินกับหยังกระแซบ
แล้ว
กระเดาขมๆจ้ะ
เราสดด้วยนี่ กระเดาอ่อน
กระเดาสด อ่อนถ้าเป่าไฟก็ได้เนาะเฮ้ยเนาะ
แล้วแต่คนนะ
อ้วนคือบอกเขามากินรส โอเคแม่สิกินเขากับหนึ่งปลากับก้อยนี่ให้มึงอยู่เลยครับเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตาม
สุดยอด
ฝากกด Subscribe ให้แม่นำเด้อครับเด้อสุดยอด แซ่บๆนำกัน เดี๋ยวจังไปเบิ่งแม่กินข้าวกับหนึ่งปลา กับ ก้อยเสือร้องไห้แม่ โอเคครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย